อืม สวัสดีครับ วันนี้เรามาเป็นราชากันอีกแล้ว เราจะเป็นผู้ที่มีอำนาจนะฮะ เส้นทางของราชาจะเป็นยังไง มาดูกันเลย ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นคนมีอำนาจจะเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าเป็นผมเหรอ อืม ไม่รู้ดิ ต้องลองเป็นก่อน นี่มาแล้ว อ่า ถือดาบอัศวินมาครับ ท่านลอร์ด ตำแหน่งนี้ท่านอยู่มานานแล้ว โอ้โห ฆ่าเลยเหรอวะ ชิงอำนาจเลยอะ กบฏไปหนึ่งที เป็นราชาก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ท่านพ่อ ตื่น รีบตื่นเร็ว
Are you
อ่า
thinking about the past again?
นึกถึงอดีตแล้วเหรอ
It's none of your business. What are you doing here?
เจ้ามาทำ อะไร
I came to rescue you.
ข้ามาช่วยเจ้า อืม
Run. Don't let my father see you.
ถือโอกาสตอนที่พ่อฉันยังไม่รู้ ใครเปิดประตู
Oh no, someone's coming.
มีคนมาแล้ว
Run!
รีบหนีไป
I'll hold them off.
ข้าจะถ่วงเวลาให้
Don't worry, he's my father.
ไม่ต้องห่วงยังไงเขาก็คือพ่อฉัน
He wouldn't hurt me.
เขาไม่ทำลายฉันหรอก โอ้ อย่าให้พวกมันหนีไปได้ น้องสาวช่วยแฮะ เราโดนจับเพราะอะไรเรายังไม่รู้เลย
Is this the end of me?
เออ จบที่นี่เหรอเนี่ย เออ ว้าว มีคนมาช่วย ใครเอ่ย ฟาบาท พวกเรามาช่วยเจ้าแล้ว เอื้อ คือในเรื่องผมยังไม่เข้าใจ ไป นี่ต้นเรื่องคืออะไรผมไม่เข้าใจ หรือว่าเราเป็นราชาปะ เราอาจจะเป็นราชาแล้วโดนโดนทำร้าย ผู้หญิงคนนั้นคือลูกของกบฏที่มาทำร้ายเรา ด้วยความที่เราหล่อและน่ารัก เขาเลยกลับมาช่วยเราใช่ไหม ยอมหักหลังพ่อมาช่วยเรา ทีนี้พอทหารคนสนิทเรารู้ ก็เลยมาช่วยเราอีกที แต่ประเด็นเหมือนเราจะโดนจับที่อื่นนะ ไม่ใช่ปราสาทบ้านเรา โอเค เกมให้เราเลือกเนาะ ไม่จำกัดเพศ ว่าเราอยากเป็นกษัตริย์หรือราชินี เป็นราชินีแล้วกัน โอ้แต่งหน้าได้ด้วย เยี่ยมเลย เอาจริงหน้าเอลลี่เมื่อกี้น่ารักมาก ทำไม ทำไมเขาไม่ทำหน้าหวานๆเลย เขาดูทำ เอาจริงป่ะ ราชินีมันหน้าเข้มทุกคนเลยอะ อันนี้ดูดีสุดเนาะ มีสองอันนี้แหละ อ่ะอันนี้ก็ได้ โอเค ชื่อช่องเราเหมือนเดิม ไป ปึ๊บ อ่า ฟ้าผ่า เปี๊ยะเปี๊ยะ คุณยืนอยู่ที่ประตูปราสาทในเมืองเนวิล อย่างใจจดใจจ่อ รอข่าวจากทางไกล
Your Highness.
เจ้าหญิง เริก พี่ชายของฉันเขาหนีไปแล้วเหรอ อ๋อ พี่เราแฮะ
Your Highness.
ฟาบาท
As your brother
พี่ชายของคุณถูกนัดล่าของเอลวิดไล่ทัน
Abe's
ระหว่างการหนีและชีวิตและชีวิตของเขาไม่แน่นอน คุณเดินเซไปสองก้าวแต่คุณก็สงบอย่างรวดเร็ว
Are you all right?
ฟาบาทเป็นอะไรไหม เอียนชนชั้นสูงผู้สูงใหญ่ในเมืองเนวิลมองหาเอ้ยมองไปที่คุณด้วยความกังวล ขอโทษที่ทำให้คุณกังวล
Your Highness, I'm afraid you must take
ฟาบาทที่รักคุณต้องสู้ๆต่อไป
Now that your brother is missing,
พี่ชายของคุณจะเป็นหรือตายไม่แน่ใจในตอนนี้
their greedy eyes on the
เรื่องนี้ทำให้ชนชั้นสูงที่มีจิตใจไม่ดีพร้อมที่จะก่อกบฏ ไม่ต้องพูดถึงเอวิทที่กำลังจับตามองอยู่ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะรับหน้าที่สำคัญนี้ได้หรือไม่
I believe in you, my dear.
ไม่สิฟาบาท เอียนจับมือคุณแล้วจ้องมาคุณที่คุณอย่างอ่อนโยน อันนี้มันจะจีบแล้วเหรอ
Always stand by
ไม่ว่าในกรณีใด ผมก็จะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ เอียน คุณ
Your Highness, it's my
ฟาบาทที่รัก มันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะจงรักภักดีต่อครอบครัวของท่าน
pledge allegiance
ยิ่งไปกว่านั้น เราสัญญาแต่งงานกันมานะอะ ถึงว่า
Fulfill your betrothal promise.
ฟาบาทเป็นการดีที่ท่านและท่านเอียนจะทำสัญญาแต่งงานให้เสร็จสิ้น แบบนี้จะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวของท่านเอียนด้วย ฉันยินดีที่จะแต่งงานกับท่านเอียน จริงเปล่า จะแต่งแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
This is the happiest moment.
ดีฉันเลย นี่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ของฉันจริงๆ คุณแต่งแล้วเหรอ <laughs> ไม่กี่วันต่อมาเมื่อนิวได้ทำการฉลองขั้นยิ่งใหญ่ เว่เว่แต่ง แต่งเนี้ย ท่านลอร์ด ตอนนี้คุณเริ่มต้นเส้นทางแห่งความรักได้แล้ว
Today you will become the
จากนี้ไปคุณจะกลายเป็นลอร์ดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เอียนในช่วงเวลาที่ดีงามเช่นนี้ ฉันไม่อยากได้ยินเรื่องนี้เลย
What would you like to talk about, sweetheart?
แล้วคุณอยากฟังอะไรล่ะ ลอร์ดที่รักของฉัน สุ่มทักทาย
The second I saw you,
ผมว่าเราควรจะเลือกผู้ชาย <laughs> โอเค ที่รักงานแต่งงานของเราราบรื่นมาก จากนี้ไปคุณจะได้เป็นลอร์ดเมืองเนวิลตัวจริง เสียจริง เอียน ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว
You know I'd do anything.
เพื่อคุณทุกอย่างคุ้มค่า
Accompany me for
ตอนนี้ให้ฉันพาคุณไปเดินเล่นที่ปราสาท
Let me show you Castle.
โอเค อันนี้ก็สอนเล่นละ โอ้
Your Highness, this is Lance.
Your Highness, I'll be here to teach you how to manage government affairs.
แล้วโอ้ โหคุณท่านรอ ต่อมาฉันช่วยให้ทำคุณทำความคุ้นเคยกับการเมือง
Follow me, please.
โปรดมากับฉัน
Tap to learn about the collect, collect silver to collect grain.
เก็บเกี่ยว อ่าทำงานทำงาน
Increase your
โอเค
collection chance, Your Highness.
สอนทำงาน อันนี้ก็คือสอนแล้วไม่มีอะไรละ
I shall execute every one of your orders. You're truly blessed to have a counselor as handsome, noble, and smart as me.
น่าจะเอาผู้หญิงมา เราจะเป็นผู้ชาย โอเค บางทีเลือกก็มีความผิดพลาดได้
My courage is at your disposal.
นี่ ผู้ชายตอนสรุปคือตอนเนี้ย ผู้ชายหมดเลย เกมใจร้าย ไม่คิดว่าแบบเราอาจจะเป็นเลสเบี้ยนบ้างเลยเหรอแบบ เออ อะไรอย่างงี้ ฉันจะเสนอเสนอความกล้าหาญทั้งหมดของฉันให้คุณ ด้วยความช่วยเหลือของอัศวินเช่นนี้ ฉันจะสามารถแก้แค้นได้อย่างแน่นอน
To exact your revenge,
ถ้าอยากสำเร็จการแก้แค้น
you must first help your knights improve their skills.
คุณต้อง ช่วยอัศวินพัฒนาความสามารถของเขาด้วย
Here, you can view and develop your knights.
ท่านหลอดคิดที่นี่เพื่อเทรนอัศวินของคุณ
This is where detailed information about each knight is displayed.
นี่ ผู้หญิงเยอะแยะโอ้โห
Increase your knight's health, increase strength.
แต่พอเหมือนตอนเริ่มมันจะให้เป็นเป็นผู้ชายหมดเลยเนาะ
Now, that's it for today's knight's introduction, Your Highness.
ไม่แน่ถ้าสมมติเราเริ่มเป็นผู้หญิง เอ้ย เป็นผู้ชายเราอาจ
Upgrade your knights to quickly increase your power.
จะได้ผู้ชายเอ้ยผู้หญิงเยอะ ท่านรอดอัปเกรดอัศวินของคุณแบบนี้ สามารถเพิ่มพลังชาติได้อย่างรวดเร็ว อืม จะได้ให้ความสนใจ กับอัศวินเสมอ
Your Highness, we have a problem.
อ่ามาแล้ว แย่แล้วเกิดอะไรขึ้น
There are knights rampaging outside the castle gate.
อัศวินบางคนไม่ เต็มใจที่ รับใช้คุณอ่า
Head over to the outpost.
ฮะ ผมไม่อยากทำงานให้เราหรอ
How should we deal with them, Your Highness?
สอนสอนพวกเขาสักหน่อยสิ ไม่ยอมก็ไล่ออกดินแดนไป เฮ้ย ฉันอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ชายหญิงแต่เป็นหลอด อ๋อ
The higher your strength, the fewer soldiers you'll defeat.
เหมือนเขาไม่พอใจเราเป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็สู้ได้นะเว้ย เออ ดู นี่ ผู้หญิงก็บริหารได้ครับ อย่ามาซ่าตบร่วมหมด
Congratulations on defeating the Rebel Knights.
เขายิ่งแสดงความยินดีด้วยที่ตบกบฏได้หมด
I really hope you can spare some of your precious time to handle government affairs.
ต่อไปฉันหวังว่านาย ท่านจะเจียดเวลา มาทุกวันนะ อืม ฉันจะเป็นหลอดที่ดี
Knew that bitch would declare herself the
ไม่คาดเลยว่าสาวน้อยคนนั้นกล้าที่ยืนหยัดหลอด
Lord.
ฉันจะเล่นกับเธอ โอ้อ้าวเอลเอวิสนี่ว่า
Yes, Lord Highness.
รับทราบเอวิส
You've already embarked. Complete all main quests.
มา มาเลย สู้ป่ะ ไม่เคยกลัวหรอกครับ
I'm at your service, my lord.
ตอนเล่นละ เล่นละ เก็บ เก็บให้หมดเลย จัดการงานรัฐ เฮ้ย กิจกรรมทางธุรกิจ ท่านรอจะเปิด รอจะเปิดกิจกรรมทางธุรกิจกับเรา เห็นด้วยไหม ยังไม่เปิดขนาดนี้ เนื่องจากต้องพิจารณาระยะยาว เออ เราอยากเปิดกิจกรรมทางธุรกิจกับเราไหมหรอ เปิดเลยดิ ทำไมไม่เปิดอ่ะ ท่านรอสตรีผู้สูญสัตว์หนุนรัฐสามัญชนและขอความช่วยเหลือจากคุณ อะไรความรักเป็นสิ่งมีค่า ใครอยากแต่งก็แต่งไปดิ เออ ท่านรอ ออกเสนอให้จัดตั้งพันธมิตรเห็นด้วยหรือไม่ อืม มันดูน่ากลัวแฮะ เดี๋ยวโดนหลอก โอเค หมดแล้ว นี่สามวิ นี่คือเราเลือกอย่างนี้เหรอ คนรักสิบสองคน หมายความว่าไง ไหนเรื่องต่อไปไม่เห็นมีเลยครับ เกี่ยวอ่ะเก็บเกี่ยวไปก่อน อ่าผ่านแบบชิวๆ โอ้โห อัพเวล อ่าทหารเราตึง พอใจยัง นี่เราอยากได้ผู้หญิงไง ถ้าเดี๋ยวลองดูถ้าสมมติ ผมว่าถ้าสมมติเราเลือกเป็นผู้หญิง ไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าตัวละครสองดาวสามดาวคือไม่มีผู้หญิงเลย มีมีอยู่นี่หว่า
As a female, I suffer hardship,
เนี่ยอาจจะได้สาวคนนี้มา
also give rise to glory.
ประเด็นคือผมอยากรู้ว่าเราเราจะสุ่มยังไง สาวคนนั้นที่ช่วยเราคือใครคริสติน่าไม่ใช่
Compared to freedom, the royal throne. Patience and time tend to be more effective than strength and anger.
อยากได้คนที่ช่วยเราอะ ช่วยดูเป็นคนดี
No roses without thorns.
แสดงว่าเขาน่าจะไม่ใช่ห้าดาว หาไม่เจอด้วย โอ้โหรางวัลอะไรมันเยอะจัง คือตอนนี้ผมอยากลองสุ่มอะได้ไหม โอ้ยังไม่เอา นี่คืออะไร ทั้งหมดได้เงินแสนก็ใช้ได้อะรวยเลย โอ้ล็อกอิน อะไรอันนี้คนรัก เรียกคนรักเลยครับ ดูความรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ของขวัญที่เหมาะสมสามารถเพิ่มความอบอุ่นระหว่างคู่รักได้ อืม โอเค ขอบคุณ ความรักถือว่าดีนะฮะ แต่ว่าความรักช่วงนี้ของผมน่าจะดี ก็ ก็ดีไหม ไม่รู้สิ ความสำเร็จ อ่า รับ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  อืม โอเค แล้วคือทีนี้เราจะสุ่มหาอัศวินยังไง ทหารหนึ่งแสนได้หมดเลย รางวัลล็อกอิน อ่า แลกเปลี่ยน อ่า กดหมด โบนัสพิเศษ อ่า คืออะไร เติม โอเค เยี่ยม อธิษฐานเนอะ เดี๋ยวไม่ได้สุ่ม รับไอเทม ก็ใช้เงินเหรอ ก็ใช้ไปดิ ก็ใช้ไปเลยสิบครั้ง มาทำอะไรวะเนี่ย เราใช้เงินหนึ่งแสนไปกับอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ได้ศึก อ้า สู้อีกทีก็ได้ อืม ท่านรอต่อไปล้างแค้นอย่างไร อืม เราควรเดินไปที่ถนน ดูซิว่าคนคิดไงกับเรา ไม่มีใครไม่พอใจเราแล้วด้วย อ่า ช่วยด้วย ใครกำลังขอความช่วยเหลือ ไปช่วยกันเถอะ เออเออเออ โอ้โหมาเหรอ มันจะทำไม มาทำไม จะซ่าน้อง เฮ้ย เจอเยอะว่ะ จุบจับ จุบจับ อืม ชิวจัด เฮ้ย ทหารมาด้วย อ๋อ ล่วง อีซี่ ไฟสุดท้ายครับ มาเหมือนกันนะ เรียบร้อย ก็ไม่ยากเลยนะฮะ โอเค ก็ผ่าน ผ่านแล้ว ประเด็นคือผมอยากรู้ว่าจะสุ่มยังไงอะ
For France, I am willing to look death straight in the eye.
โอ้ น่าสนใจ ไม่ได้อ่ะ เพราะเกมเขาไม่ได้ใจร้ายนะ เชื่อมต่อคู่รักได้ใช่ไหม แต่ประเด็นคือเราไม่มีไง นี่ด้วย
Trade market, just like
เรามีแต่ผู้ชายไง
field, is
ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
I despise.
เดี๋ยวคือผมไม่รู้ด้วยว่ามันสุ่มตัวยังไง คือยังไม่รู้เลย ร้านค้าเหรอ อยากได้สาวๆ สาวๆ โครงการสุ่ม นี่น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ นี่สุ่มรับทหารไม่ใช่อีก เกมนี้ใครรู้มั่งว่าสุ่มไง โอเค ผมว่าผมควรต้องลองกลับไปทบทวนว่ามันสุ่มยังไงแล้วล่ะ โอเค นี่เนี่ยเลือกได้ เป็นสาวๆเต็มหมดเลย อ๋อ นี่ไงถ้ามีพลังห้าหมื่นเหรอ อัพ อัพ อัพยาวๆเลย
I despise traitors more
อืม ห้าหมื่นไง
than.
ห้าหมื่นยัง โอ้โห พลังจะพันสาม ตอนนี้สองพันแปด อีกยาว ก็คือยาว โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน ผมจะไปลองลองดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย